สวัสดี FT ทุกท่านนะครับ นี้เราอยู่กับ ตามหาคนสร้างบ้าน สงกรานต์ เฮ็ดหยังเพื่อน
ต่อโรงเรียนนะ
ต่อโรงเรือน
พื้นที่มันแคบเกินไป
ฮ้อนอีหลีเด้อมื้อนี้
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ใกล้เสร็จแล้ว สังกะสีเด้
เอาจะได้ขึ้นมาเลย
อ๋อสแลมอ๋อบ่ให้แดดมันอันนี้
งาน
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วคือเขาจะเอาไปตั้งไว้ ข้างนอกแต่ว่าเป็นการลดปริมาณแดดโดยการเอาสแลม แบบนี้ครับเสร็จแล้วก็จะมีพวกบัวตูมบัวลอยบัวแดงบัวหลง มา QC ครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน อุ้ยนี่มันด่างๆนี่ ในข่าวต้นละ1.4 ล้านเพื่อน
ร้านนี้หลายใบเลยใบละแสนอ่ะ
เนี่ยเออเนี่ยต้นเนี่ย
ไม่เข้า
1.4 ล้าน
ใบละ120,000ว่ะ
ต้นอีหยังเพื่อนคือแพงเหรอวะ
มอนสเตล่า
มอนเตล่า
แล้วก็ ต้นอีกอย่างนึงอ่ะ
อืม
จำไม่ได้เหมือนกัน
เข้าไปหาปลูกแล้วปะปลูกใส่
เพราะว่า อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเขาปลูกหลายอยู่
อ๋อให้เบิ่งในกลุ่ม แสนกว่าบาท1.4 ล้านครับต้นไม้ต้นเดียว1.4 ล้าน
เมื่อเช้าเข้าไปดูเขาขาย 2 ต้น
เออ
1.5 ล้าน
สองต้น1.5 ล้าน
สองต้น 1.5 ล้าน
แม่ง
นับใบเลย
แพงกว่าสร้างอีก
สองต้น 1.5 ล้านนะ
โอ้ก็คือตอนนี้
ว่า
ผมคิดว่าแคคตัสนี่น่า ก็คือเริ่ม
เป็นแบบ
เริ่มแผ่ว
แถว
แล้วตอนนี้มานี่แทน
ไม้ใบแทน
ไม้ใบแทน
ไม้ใบ
โอ้โห
เดี๋ยว มันเป็นพืชกระแสแหละเวลาเขาปลูก
อ๋อ พืชกระแส
ใช่
เพราะว่ามันมีขั้วบวกขั้วลบ
ใช่
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณมากเกินความต้องการมันก็ถูกลง
อ๋อถูกลง
เป็นธรรมดาครับ
แล้วเราจะไปหาที่ไหนอะ ฮะเฮาสิไปหาอยู่ไสมาปลูก
เบ็ดมันขายเลยมันมีนอเลย
บักเบ้น
นอหนึ่งก็หมื่นแล้ว นอหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทเอาที่เบิ่งเอา
เอ้า บักเบ้นมันคือสิมีหน่อได้
มันผมไม่มาใส่วะมันอยู่บ้านน้ำปู
แต่ว่าปลูกแบบเล่นๆ บ่ได้ฮู้ว่าแพงปานนี้
มันก็ที่หัวว่ามันออกเป็น
มันรู้แล้ว
วันนี้มันคุดน้อยปูแล้วดิ
มันน่ะ อ๋อ มันน่าจะรู้แล้ว
น่าจะรู้แล้วนะครับ
ว่ามันแพงขนาดนี้
ว่าจะไป ขอยืม ซื้อสักหน่อยนึง
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวให้เปลี่ยนนี่ก่อน
ลง ต้นไม้เหล่านี้นะฮะ คือวันนี้นะครับผมว่าจะไลฟ์สดแต่ปรากฏว่า ไปรับรถปิกอัพ ไปฮอดเนาะพี่น้อง เขาบอกว่าเขาเนี่ย เฮ็ดสีรถปิกอัพผมแล้วแล้ว
เยอะเลย
รถปิกอัพคันนี้เลย
ที่เท้าน่ะ
ทำหมดแล้ว ผมเดินไปดูกระบะข้างซ้าย ปรากฏว่ายังไม่ทำผมเอ้า ช่างทำไมอันนี้มันยังเป็นรอยบุบถลอกอยู่ ช่างบอก ลืม แล้วให้ผมขี่ตั้งแต่บ้านตาดไปเมืองสุรินทร์ครับ80 กิโล ถ้าผมขี่กลับผมก็โอ้ ไป เอามาเลยเอามาเลย
สร้างมาเลย
สั่งอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์แหละ ถามยังดีได้ว่าแล้วไป เสร็จแล้วนี่ครับ เสร็จแล้ว ผมก็เลยไปเอา พอไปเอา ลืม มีการบอกว่าลืมทำ แหม่ นั่งจริงเลย ได้ยินเสียงอะไร โอ้โห ดูฮะ เกษตรการเขามีความมุ่งมั่นมากเลยนะครับ
เดี๋ยวกลัวจะไม่เสร็จ
ก็ยังไม่เสร็จ โอ้แม่นแล้วแล้วเราบ่นี่เพื่อน
ฮะ
แล้วไปนี่
นั่งไง
แต่ว่ามึงต้องโบกปูนนะมึงบ่โบกปูนอ่ะคือขี้สนิมเลยนะ
ไม่ผิดอยู่
พรุ่งนี้พ่อสิงห์มาทำบุญบ่ ทำบุญอยู่ไส ครูสิงห์ประชุมแล้วบ่จ้า ประชุมอิหยัง ประชุมอะไรครับ ประชุมอะไรเนาะ ผมคือบ่ฮู้เรื่อง ประชุมอิหยัง ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลย ประชุมอิหยังเนาะ ประชุมอะไร โอ้ แสดงว่า เจ้าเสือไป เจ้าเสือไป ผม
ซื้อเลย
ไปประชุม ผมนี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรเท่าไหร่นะครับใน การประชุม ครับ ส่วนมากจะเป็นเจ้าเสือนะ ประชุมเนี่ย เจ้าเสือเขาก็จะไปดำเนินการจัดการนะครับ ไปฟัง ประชุมสร้างนี่แหละ เดี๋ยวการก็เอาปลูกมั้ง เอาเอียงปลูกครับ นี่จะปลูกอยู่ เตรียมเงินล้านไว้เลย
เดี๋ยวขอหาที่ก่อน
ฮะ เตรียมเงินล้านได้เลย ปลูกยักปีได้
โอ้ เดือนเด้อ
5-6 เดือน ขายเป็นล้านเลยนะ 5-6 เดือน
เป็นล้านอ๋อแมนเฮ้ยเกิดไรกูเห็นนะแต่ไม่กล้วยเลย กล้วยด่างก็5-6 เดือนน่าจะได้ขายแล้วแต่ว่ากล้วยด่างบ่แพงว่ะ ไม่แพงเท่ากับอะไร
มาเอามาขายด้วยกัน เขาก็บอก เป็นต้นกล้วยที่ผ่าน QC BUABAN แต่ผมจะลองเอามา ปลูกบ้างนะครับเพราะว่า คือเราก็ต้องตามกระแสนะครับ อันไหนที่
มะพร้าว
พอจะได้เงินจะได้ทอง มันก็โอเคอยู่นะฮะต้นหนึ่งเป็นล้านนะเนี่ย ต้นเนี้ยนะฮะเขาถามซื้อ 1,500ครับ สงกรานต์ไม่ขายครับ
ใช่ครับ
เขาถามซื้อ1,500เนาะ สงกรานต์บ่ขายนี่ สงกรานต์ไม่ยอมขายเลยครับ ว่าสิเอาต้นกันซ่ามาปลูกอยู่
แรงมากเลย
เรากันซ่ามาปลูกขายถูกจับบ่กัน
มันถึงจับครับทำเรื่องนี้
ไม่ถูกจับ
ทำเรื่อง
แม่นแนวบ่ล่ะ โอ้โหนี่วิศวการครับ นี่วิศวการเพื่อให้ตอกตะปูให้เพื่อน
ฮะ
ฮะ นั่นนะ
เอง
ตอกเอง
เอาเองเลยครับ
โอ้โหทำเองหมดเลยครับ one stop service ซื้อ1,500ไม่ขายงั้น150ขายบอก <laughs> มายกเอาเลยครับบาง
เอาเอง
<laughs> มายกเอาเลย
อันนี้เป็นของ FC ใครมาเลย
อ๋อ FC ส่งมาให้นะครับมะพร้าวต้นนั้นนะครับ นี่ส่วนที่จะขายก็จะมีครับเหล่านี้นะครับเป็นแก้วที่เราทำไว้ เตรียมจะดำเนิน
ลงทาง
ขายในวันนี้ครับแต่ว่าผมเพิ่งกลับมาครับ เดี๋ยวรอวันศุกร์หน้าครับ วันศุกร์หน้าเราทำจำหน่าย30 กระถางกันเลยทีเดียวเนี่ย30 กระถางกันเลยทีเดียว นี่ฝั่งนี้ก็เลี้ยงไว้ครับฝั่งนี้
กันไกลอยู่
นี่ครับ
เลี้ยงไว้นะจ๊ะ
ฝั่งนี้ก็เลี้ยงไว้ นี่เต็มเลยครับเลี้ยง
ต้นอะไรวะเดี๋ยวต้นนี้ดิ
นี่ อีหยัง
ขายต้นนี้
จะขายต้นนี้
นี่ไง
อ๋อฝั่งนั้น
เอามันตายแล้วครับ
ฝั่งนี้นะครับ เอาไปใส่
เหมือนแห้ง
เอามาเรียงไว้ก่อนแดดแรง
นี่นะที่หน้า
1 2 3 อาทิตย์หน้า 30สิ
เดี๋ยวเอาใหม่ 30เดี๋ยวทำไม
ดูครับโอ้โหสีสันสวยงามมาก
มีแต่หัวใหญ่เลยครับตอนนี้ครับ
มีแต่หัวใหญ่ หัวน้อยไม่มีครับ
หัวน้อยไม่มีครับ
FC กำเงินร้อยเลย ขอให้ขายดิบขายดีเฮงรวยด้วยจ้าครับผม วันศุกร์หน้าครับ
นะ
วันศุกร์หน้า30 ต้นนะครับ สิหอดบ่ดอก30 ต้นนี่ <laughs> หอดเวลาก็สิว่าได้ซ้ำนี้มันเจาะใหญ่นะ อาทิตย์ที่แล้วบอกผม30 ต้นนะครับทำมาให้ผมเลย16 ต้นเอง
ไปวานหัวหักวะ
บอกว่า ยังไม่ได้เจาะเลยครับ รอบที่แล้วเริ่มส่งให้ลูกค้ายังค่ารออยู่ ส่งแล้วครับผม ส่งแล้วฮะ ส่งไปแล้ว
รอบแล้ว ส่งแล้วแต่ว่าส่งมันอีกอยู่รอบ
แล้วก็จะมีไอตัวที่เลี้ยงไว้ให้ราก
คือว่าไอ้ตรง
ครับจะมีหัวใหญ่
หลายอาทิตย์นึงตัวอีกอาทิตย์นึง
ไลฟ์อาทิตย์หนึ่งคือเราจะไลฟ์หนึ่งไลฟ์วันศุกร์นี้
เออ
แล้วก็ส่งวันศุกร์หน้าครับไลฟ์วันศุกร์นี้ส่งวันศุกร์หน้าเพื่อให้รากของต้นไม้เนี่ยมันเจริญเติบโตก่อนเบยพูดเหมือนเรียนเกษตรมาเลยนะ พูดเหมือนผมเรียนเกษตรมาเลย ผมไม่เรียนเกษตรครับ เรื่องเกษตรเนี่ยต้องถามเกษตรหลายครับ โคตรเก่งเลยเกษตรหลาย
มาพัฒนาหมู่บ้านแล้ว
ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย ถามอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะมึงกูคืนทั้งหมดแล้วพอนะป๊าดบักลายเอ้ยบักลาย โอ้โหดูอุปกรณ์เครื่องมือเพียบ การทำนี่เบิร์ดดีจักแสนวะเพื่อน นี่เบิร์ดดีไหมนี่อุปกรณ์นี่ไหม
ไม่นับว่าอะไรบาทนี่วะ
จักแสนวะ
ก็ได้ตังมาก็ไม่มีเหลือที่คุณ แต่ว่าที่เขาอีก
จักแสนวะ
ก็หลายกู
ไม่ถึง 300,000วะหอดบ่300,000
ก็ กระถางก็กระถางมา30,000อ่ะ
กระถาง30,000
แบบ10,000ซื้อแบบมาลอยอ่ะ10,000
โอ้
ที่กระถางต่างๆก็
คือเขาซื้อมาเนี่ยเขาจะสนใจประมาณ2 เดือนไหมเดือนเดียว <laughs> นี่
มันเห็นยากคนก็เลย
นี่
รอบปูน
อันนี้อีหยังนี่กระถาง
ทางเซรามิก
ซื้อมาเห็นยัง
ถือว่าเตะใส่ตัวใหม่
โอ้ความอยาก แล้วก็เอาไว้
แต่เกิดมาสวยซื้อมาไม่ต้องคิดอะไร
ดูครับดู
ไม่ต้องคิดอะไร
กระถางเขานะครับ
เออกระถางกระมังเออ
ดูกระถางเขานะ เต็มเลยนะฮะ คือเห็นชอบก็ซื้อมานะฮะชอบก็ซื้อมาชอบก็ซื้อมา
นี่ต้นนึงอันนี้แปลมาจากบ้านบอกไร
บ่ได้ขายจักเทือพี่น้องบ่ได้ขายจักเทือ ไหนต้นใด
เนี่ย
เนี่ย
ไปขโมยลายมา
เนี่ย
เนี่ย
ต้นอีหยังนี่กระบองเพชร
คอนโดนางฟ้าวะ
คอนโดนางฟ้า
แม่งวะ
แล้วเอามาทำอะไร
เอามากราฟ
อ๋อเอามาเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
ต้นตอขึ้นจัง บ้านเขา
โอ้โหโอ้โห สวยครับสวย
นี่เด็กบอก
เล็กอะหุ่นเด้บืดตัว ไส้เดือนครับ
เด็กลงช้าง
แล้วก็มีไส้เดือนอีก
นั่นไงใส่เลือดด้วยในกระบะนี่เขาอะ
ไส้เดือน ตอนแรกเลยทำปุ๋ย น้ำหมัก ไส้เดือน ครับอู้ผมว่าเบิดหลายบาทอยู่ครับเบิดหลายบาทอยู่ เบิดหลายบาทอยู่ก็คือเขาทำด้วยความชอบ ฮะ เขาทำผมขาย <laughs> โอเคไปกันได้ เขาทำผมขาย เหมือนเมลอน เขาทำผมขายครับ เรื่องปลูกนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่เรื่องขายโอเคอะพอไปกันได้พอฟัง นี่ก็เป็น โรงช้างเก่าของน้องบัวบาน ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นที่ที่ จะมีเสาขึ้นมานะสูง สูงนะครับสูง และบัวบานก็จะเดินวนอยู่ตรงนี้ครับเดินวนไป เดินวนมานะครับเดินวนไปเดินวนมา อยู่ด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นสระน้ำน้อยๆกระท่อมน้อยๆตรงนั้น อ้าว ไอ อะไรนี่เฮ้ย เอ็งออกไปเลยนะเว้ยเอ็งอย่ามากัดนะ เขาตีเองนะไปแชะ ออกไป ออกไป คือหมาเข้ามาแล้วมันจะมาเหยียบ นี่ครับพวกนี้เห็นไหม มันจะพังของเขา ต้องไล่หมาไปก่อน ไปออกไปเชะ ไป ออกไปเลยออกไปเลยไป ไปแชะ ท่านผู้ชมดูเลี้ยงหอยครับ ลงทุนซื้อหอย หมดหลายบาทอยู่นะ โอ้มีปลาด้วย ลงทุนซื้อหอยครับหมดหลายบาท แต่ ไม่เห็นว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ ครูสิงห์มีหลายตำแหน่งนะน้องแพร ยังไม่เข้าทำงานหรอ นางฮา ผู้ใดนางหานี่ นางฮานางฮา โอ้โห ดูเขาทำเยอะทำเยอะมากครับ แต่เข้าใจอยู่ความสุขของเขา ไปประชุมว่าไง ไล่ออกเหรอ ประชุมยังอีกผมไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เจ้าเสือเจ้าเสือครับเจ้าเสือไป ประชุมนะ ผมนี่ เพิ่งมาจากรับรถนะครับพอดีไปเอารถปิกอัพ ไปเคลม ครับมันพังเยอะเหลือเกินก็เลยเอาไปทำสี เดี๋ยวต้องรอเจ้าเสือหลังจากที่ประชุมเสร็จว่ามีเรื่องอะไรบ้างครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง FADSIAM ด้วยนะฮะพาไปดูเจ้าอ้วน สวัสดีจ้ะ